ทำไมหัวแหว่ง เกิดอะไรขึ้น
หนูตัดผ
ทำไมหัวแหว่ง
ม
ทำไมตัด
อะไรนะ
หนูตัดผ
หนูตัดผมทำไม
ม
ใครตัดให้
ตัดอ้าวน้องปางมาเลยมาทั้ง
หนูตัดเอง
ฮะ
คู่เลยเร็ว
หนูตัดเอง
แล้วนี่ก็แหว่ง นี่เป็นอะไร
หนูตัดเอง
ใครตัดให้
ตัดเอง
ตัดเอง ใครเป็นคนเริ่ม
ปางเหรอ
ปางเริ่มเหรอ ปางตัดผมตัวเองก่อนเหรอ คืออยู่ดีๆปางก็หยิบกรรไกรมาแล้วก็ไปตัดแล้วได้ยืนหน้ากระจกไหมลูก
ไม่
ไม่เลย
เลย
ยืนตรงไหนคะ หรือดึงผมออกมาแล้วก็ตัดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ตรงนู้น
ใช่ค่ะ
เฮ้ย เป็นม้าเต๋อเลยอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วหนูจะไปตัดอีกให้มันตรง
อ่ะยืนนิ่งๆให้พ่อถ่ายรูปก่อน
แล้วรู้ไหมว่าคราวนี้มันก็ต้องเป็นม้าเต๋อแล้วนะ
เย้
เอาเย้อะไรล่ะ เฮ้ยเบนซ์ทำยังไง เราปล่อยไว้อย่างนี้ได้ไหมน่ารักดี
มา
ไม่ต้องทำแล้ว น่ารักดีไหนปางอะปาง
เออปล่อยไว้งี้ก็ได้
อันนี้เบี้ยวหนักเลย อันนี้แถวบ้านเรียกแหว่งจริง เอ้ยไอเก้าอี้นี้ลื่นลูกระวังนะ แถวบ้านเรียกว่าซุปเปอร์แหว่งไหนปาง ขอดูหน้าอีกทีดิ
ขอตัดตรงหน้าไม้ให้มันเท่ากันได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าตัดเท่ากันหมดก็ หมาเต๋อเลยดิ
ก็เต๋อไงก็เป็นม้าเต๋อไง
ไม่เอา ไม่เอา
ก็มันเป็นสิ่งที่ลูกอยากทำ
ไม่ต้องแค่นี้แหละ แหวกแนวดี
ไม่
แหวกแนวดี
ไม่
ไม่เอาพ่อไม่ให้ตัด
ไม่
โอ้ย
ตัดตรงนี้
เอาหัวไปในถังขยะเลยไป <laughs> โอ้ย
อย่าไปทิ้งลงไปในถังขยะเลย
อะไรเนี่ย